สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ เที่ยวก่อนแก่นะครับ แล้วก็ สมาชิกนะครับที่มาจากกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ แล้วก็ ผู้ที่ติดตามจาก กลุ่มอื่นๆ หรือเข้ามาค้นเจอในช่อง YouTube ผมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมมา แนะนำตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัว ฟังก์ชันตัวใหม่ของ Zello ที่เป็น โหมด Car โหมดนะครับ มันทำงานยังไง นะครับ คือ ก็ยังไม่มีใครเอามาลงนะ ก็ผมก็ขออนุญาตเอามาลงแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่รู้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อาจจะมาเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปตามผมไปแล้วกันนะครับ อาจจะมีคนที่เคยมาลงแล้ว หรือคนที่กำลังลองใช้เล่นอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงผมขอคลิปวิดีโอของผมตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการแนะนำนะครับ ไม่ถือว่าไม่สอนดีกว่า ถือว่าเป็นการแนะนำให้ทางผู้ที่ติดตามผมได้รับรู้ แล้วก็เพื่อนๆผมที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ได้รับรู้ด้วย โอเคนะครับ ผม จะเปิด Zello ขึ้นมานะครับ โอเค ผมคลิกไปที่ Zello นะ ผมจะไม่มีมือให้ดูนะ <laughs> ว่าผมจิ้มตรงไหน ท่านลองดูที่อ่าโอเค นี่ Zello นะครับ ที่เป็นสีส้มนะ กดเข้าไปครับ ตึมนะครับ โอเค กด Zello เข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปที่ user ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมออกจากโอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ ชัยวัฒน์ dot ชัยวัฒน์ .ttc ก็คือ user แรกอันบนเลยนะของผมมันจะมีหลายหลายอันนะครับอ่ะ ติ๊งเข้าไปครับปึ้มเข้าไปโอเค นะครับ เดี๋ยวบอลดูนะครับอ่ะโอเค เข้ามาแล้วในห้อง Zello แล้ว อันดับแรกเลย ก่อนเราจะใช้ Car Mode ทุกท่านคงจะต้องทำการทดลองใช้ก่อน อันดับแรก ทดลองใช้ว่าเฮ้ยมันทำงานยังไง ผมแนะนำนะ ถ้าทดลองใช้หรือจะเป็นการทดลองเล่น แนะนำให้ปิดนะครับ ปิดไอเนี้ย ปิดกลุ่มอะครับ ปิดสวิตช์กลุ่มอะตรงที่มันมีรูปสวิตช์อะปกติถ้าเราเปิดอย่างนี้ให้เป็นสีสีเขียวใช่ไหมนี่ ปิดอย่างเงี้ย ปิดให้หมดก่อนครับ ปิดให้หมดเลย ปิดให้หมดเลยนะครับ ทดลองถ้าเป็นการทดลองก่อนนะ ถ้ายังใช้ไม่เป็นนะทำการปิดก่อน นะครับ ปิดก่อน โอเค back กลับมาตรงที่ผ่านมา ขอบจอล่างมันจะมีที่ผ่านมาติดต่อห้องสนทนานะครับ แปลว่าที่ผ่านมานะครับ โอเค มันจะมาอยู่หน้าห้องที่มันมีเรียงห้องที่ท่านได้แชทหรือท่านได้ฟังไปล่าสุดว่ามีห้องไหนบ้างแล้วนะครับ มองไปที่ด้านบนครับ ไปที่จุดสามจุดไข่ปลานะครับนะครับ มองไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะติ๊กไปเลื่อนไปหาห้อง Echo นี่ครับ Echo นะครับ โอเค ผมจะให้ดูนะครับว่า ขอบจอซ้ายด้านล่างก็จะมีรูปลำโพงนะครับ รูปลำโพงนะ แล้วก็รูปคลื่นสีฟ้าเนี่ย ปกติมันจะเป็นรูปลำโพงแบบนี้นะ รูปลำโพงกับรูปโทรศัพท์นะครับ โอเค รูปคลื่นสีฟ้าก็คือเอ่อ walk นะครับ เราไม่ใช้นะครับ แล้วมันจะมีไหมมีฟังก์ชันขึ้นมาที่เป็นรูปรถเนี่ยครับ เนี่ย ก็คือรูปเอ่อฟังก์ชัน car mode นะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่า car mode หรือเปล่าแต่ผม ขอใช้ศัพท์ง่ายๆแล้วกัน ปุ่มเอ่อฟังก์ชัน car แล้วกัน นะครับ โอเค นี่คือเป็นฟังก์ชันใหม่ที่แอประบบของแอป Zello ก็ทำขึ้นมานะครับ อันดับแรกไปที่ผมบอกว่าจุดสามจุดไข่ปลาครับ ด้านบนขวามือนะครับ ที่มีรูปไมค์กับสี่เหลี่ยม ดูตามผมนะครับ คลิกเข้าไปครับนะครับ มันจะมีสถานะตัวเลือกออกการการใช้งานแล้วก็ออกนะครับ ให้ท่านกดไปที่สถานะ นะครับ สถานะมันจะมีเห็นไหมครับ มีสีเขียวคือว่าง ขีดสีฟ้าคือเดี่ยว ขีดนอนสีส้มก็สีเหลืองกับสีส้มเนี่ยไม่ว่างแล้วก็ออฟไลน์นะครับ สถานะของผมตอนนี้ก็คืออยู่ที่ว่าง มันจะมีปุ่มสีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ ติดอยู่นะครับ ว่างหมายถึงอะไร ว่างหมายถึงว่า ถ้าผมเปิดว่างเนี่ย ถ้าผม on สวิตช์ กลุ่มทุกกลุ่ม ผมจะได้ยินเสียงเข้ามาพร้อมกันเลย คือผมเปิดรับเสียงทุกกลุ่มพร้อมกัน ไม่ว่าผมจะคาห้องกลุ่มของเพื่อนผมไว้ หรือจะเป็นห้องส่วนตัวที่คุยกับเพื่อนไว้ ถ้าผมทำว่าว่างนะผม on สวิตช์กลุ่มทุกกลุ่ม หรือเอ่อ กลุ่มที่ เอ่อที่เรา on ไว้อะพูดพูดผิดกลุ่มที่เรา on ไว้มันจะมีเสียงเข้ามาพร้อมกับที่เราที่เราจะฟังได้ในโทรศัพท์เลยนะ จะไม่งงนะ ก็คือ on ไว้ปุ๊บจะมีเสียงเข้ามาเลย ถ้าคำว่าเดี่ยว เดี่ยวเนี่ยปุ๊บนี่เดี่ยวเงี้ยอ่าเดี่ยวนะ ผมกดเดี่ยวละสถานะเดี่ยวเห็นไหมมันจะมีสีฟ้า เดี่ยวหมายถึงว่าสมมุติว่าหน้านี้เป็นหน้าห้องกลุ่มของเพื่อนผม นะ ถึงผมจะไป on สวิตช์ กลุ่มทุกกลุ่มให้มันเป็นสีฟ้าหมด เปิดเพื่อจะรับฟังมันมันจะไม่สามารถฟังได้ มันจะฟังได้เฉพาะห้องที่เราเปิดค้างไว้คือห้องหน้าห้องนี้ หรือห้องกลุ่มของเพื่อนเรา อันนี้ผมยกยกตัวอย่างนะ มันจะคาไว้คำว่าเดี่ยวก็คือจะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลย แต่ถ้าว่างก็จะได้ยินหมด โอเค เดี๋ยวผมจะกดสถานะที่เป็นว่างก่อน โอเค เรามาดูกันนะครับ ปุ่ม car เดี๋ยวผมจะคลิกไปที่ปุ่ม car mode นะ คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้เลย จะขึ้นมาว่าตอนนี้มีหน้าห้อง Echo นะ เครื่องหมายถูกสีเขียวนี่กำลัง on อยู่นะครับ โอเค แล้วมันมันใช้งานยังไงนะครับ การใช้งานมันถือว่าท่านสไลด์ท่านสไลด์ใต้คำว่า echo ครับ ทำหนังสือว่า E C H O ท่านสไลด์ไปเลยครับ เห็นไหมนี่มันจะขึ้นโชว์มาว่าเพื่อนกันทุกที่ แล้วมีลูกศรกลมๆอยู่เห็นไหม
ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
มีเสียงด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมเร่งเสียงหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ
ศูนย์วิทยุพระราม by แอล เอ็ม ดี
นี่นะแป๊บหนึ่งนะอ่าเร่งเสียงก่อนเอาจะได้ยินเสียงโอเค เริ่มใหม่นะครับ
ศูนย์หนึ่งเพื่อนเหเนยวอเปียก ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
อ่าโอเคนะครับ คือศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่นะครับ มันจะมีสวิตช์สีฟ้าอยู่ไหมเห็นไหมโอเค ผมเปิด นี่ติ้มจิ้มไปที่สวิตช์สีฟ้าก็สามารถจะเปิดได้อ่ะผมปิดครับเนี่ยไม่ปิดมันจะมันจะกดคีย์เห็นไหมท่านต้องระวังข้อนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะไม่ปิดครับเห็นไหมมันจะกดคีย์นะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยก็คือการเราต้องระวังโอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะออกจากห้อง car mode ก่อนยอดนั้นเอ่อออกจากห้องนี้ก่อนโอเค ผมจะปิดสวิตช์ก่อนโอเคนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นที่ว่าถ้าโทรศัพท์ท่านไวเนี่ยหรือมือท่านไวเนี่ย มันจะกดคีย์ทันทีเอากดไปที่ car mode ใหม่ครับ นี่ หน้าห้องไอโคนะ ผมโอเค เลื่อนเลื่อนไปทางซ้ายขวาก็ได้ครับอ่ะผมเลื่อนไปทางซ้ายครับปุ๊บ
ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
เห็นไหมมีเสียงขึ้นมาว่าศูนย์หนึ่งเพิ่งกันทุกที่แล้วก็มีสวิตช์กลมๆคือผมปิดอยู่อ่ะเปิดไปครับ
ศูนย์วิทยุพระราม by แอล เอ็ม ดี
อ่ะเห็นไหมเลื่อนไปครับ
ศูนย์หกร่วมกตัญญู
อ่าเลื่อนไปครับ
ศูนย์สามคชสี
เลื่อนไปครับ
ศูนย์ห้า แซด พี เค ไทยแลนด์
นี่ครับเลื่อนไหมครับ
ศูนย์สี่ อาปาเช่
เลื่อนไหมครับ
ศูนย์เอราวัณกทม
เลื่อนไหมครับ
ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกัน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ด ศูนย์เจ็ด ว ศูนย์จุดสามสอง พระรามสอง ฐานเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
โอเค ถามว่าทำไมมันมีแค่นี้อ่าโอเคผมย่อหน้าจอกลับมาใหม่ก่อนอ่าโอเคผมแบ็กกลับไป ไปที่นี่ครับ เห็นไหมครับ มันตามเลยนะนี่เป็นการทุกที่ศูนย์วิพระรามร่วมกตัญญูคชศรี แซด พี เค อาปาเช่ศูนย์เอราวัณศูนย์วิทยุร่วมกันศูนย์เฉพาะกิจพระรามสองเห็นไหมคือมันเป็นอะไรนะเอ่อมันเป็นแค่อะไรมันเป็นกลุ่มกลุ่มที่เราเคยฟังล่าสุดนะครับอ่าผมกดใหม่เปิดไปปุ๊บอ่าโอเค ไปที่ห้องไอโคมันปุ๊บไปที่ car mode ใหม่ครับ เห็นไหมนี่เลื่อนไปแล้วครับ มีเสียงด้วยนะ
ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่ โซโล่เหเนยวอเปียก ศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
อ่าโอเค
เหเนยวอเปียก
แป๊บนึงนะครับ เปียกเหนียวมาจากไหน สักครู่นะครับ โอเค ไม่ใช่ โอเค มันมีติดมาอยู่นะครับ มันเป็นอันสุดท้ายนะ โอเค ผมจะปิดเพื่อนกันทุกที่ก่อน โอเค เข้าไปที่ Car โหมดนะครับ โอเค
Busy Available
โอเค เห็นไหมโอเค อันเนี้ยเราเลื่อนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ศูนย์วิทยุพระราม บาย ศูนย์หนึ่ง เพื่อนกันทุกที่ ศูนย์วิทยุพระราม ศูนย์หก ร่วมกตัญญู ศูนย์วิทยุพระรามศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ โอเค นี่คือระบบ Car โหมด ถ้าสมมุติว่าไอ้ปุ่มวงกลมตรงข้างหน้าศูนย์หนึ่งมันสีฟ้า มันจะมีเสียงเข้ามาทันทีไม่ว่าจะกลุ่มไหนนะครับ
ศูนย์วิทยุพระ ศูนย์หก ร่วมกับ ศูนย์สาม คชสิทธิ์ ศูนย์ห้า แซด พี เค ไทยและ ศูนย์สี่ อาปาเช่ ศูนย์เอราวัณกทม ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วย ศูนย์เจ็ด ว ศูนย์จุดสามสอง พระรามสอง ฐานเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่ง เพื่อนกันทุกที่
เห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นห้องสำหรับกลุ่ม กลุ่มที่เราคุยกันมันจะมาอยู่ที่หน้าห้องของ Car โหมดนะครับ ผมไม่ได้เปิด กลุ่มไหนให้เป็นสีฟ้าเลยนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ คราวนี้ มันจะมีที่ผมให้ดูครั้งแรกเมื่อกี้เนี่ยที่จุดสามจุดไข่ปลา ที่ว่าเดี่ยว กับว่างและไม่ว่างนะครับ โอเค ท่านเห็นขอบจอด้านล่างขวามือไหมครับ หรือซ้ายมือก็ได้นะ ขวามือแล้วกันนะครับ ให้ต่ำกว่าไม้นะ อย่าไปให้มันเข้าไม้นะครับ นะครับ ตอนนี้สถานะของผมอะมันเป็นว่างอยู่นะครับ เป็นเป็นว่างอยู่นะ ว่างอยู่นะครับ ผมจะเอาขอบ ผมจะเอานิ้วผมอะกดสองทีติ๊กติ๊ก ที่ขอบจอนะครับ ด้านล่างนะ ด้านล่างขวามือนะ ติ๊กติ๊ก ให้มันเป็นสถานะเป็นเดี่ยว กดนะครับ
โซโล่
เห็นไหมครับ นี่คือเดี่ยวแล้ว อ่า โอเค คราวนี้ผมจะกด ท่านเห็นตำแหน่งตรงเดี่ยวไหม กดให้ตรงเส้นเลยครับ แต่ไปทางทางขวาหน่อย ขอบจอครับ อ่า ถ้าเดี่ยวเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้มันจะไม่ว่างนะ อ่า ผมจะกดทีครับ
Busy
อ่า แปลว่าไม่ว่างแล้ว นี่คือสถานะ มันสามารถกดจากห้องนี้ก็ได้ โอเค กดอีกทีครับ สองทีครับ
Available
available คือ ว่างไปแล้ว ไอ้คือ คือไม่ว่างแล้ว ปุ๊บ อ่ะ กดอีกทีครับ
โซโล่
อ่า เห็นเดียวครับ กดอีกทีครับ
Busy
ครับผม อ่า กดอีกทีครับ อ่า
Available
โอเค นี่คือกดขอบจอเลย ท่านเห็น
โซโล่
ท่านเห็นแนว แนวคำว่าเขียว เขียนเดี่ยวไหม แนวตรงปุ่มมันเนี้ย อย่าไปกดตรงกลางตรงที่เป็นรูปไม้นะ เดี๋ยวผมจะกดคีย์ไม้ไปนะ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ พอดีว่ามันต้องใช้เวลา <laughs> ในการสอนด้วยนะครับ เดี่ยวนะ กดที่สองทีครับ คลิกคลิกครับ
Busy
อ่า เอานิ้วจิ้มเข้าไปกดทีสองทีครับ ติ๊กติ๊ก อ๋อ
Available
นี่ครับ กดสองทีครับ
โซโล่ Busy
อ่า
Available
โอเค ตอนนี้ เพื่อนกันทุกที่เปิดแล้ว ปุ๊บ กดครับ
โซโล่
เห็นไหมเนี่ยถ้าท่านกดนิ้วไม่ดีทันทีมันจะกดคีย์เข้าไปทันทีนะครับโอเค
บีซี
อ่าต้องต้องดูระวังนะเนี่ยคือความไวของหน้าจอโทรศัพท์ปัญหาที่เกิดคือตรงนี้เลยครับ
Available
อ่านี่ครับนี่ก็คืออ่าโอเคปุ๊บมีห้องนะ
ศูนย์วิทยุพระรามศูนย์หนึ่งเพื่อนกันทุกที่
อ่าโอเค อ่าโอเคคราวนี้ ผมมาเป็นว่างเรียบร้อยแล้ว ผมอะไรเบิ้งคือว่างเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ผมจะกดคีย์เข้าห้องเพื่อนกันทุกที่บ้างนะครับผมจะเอานิ้วจิ้มไปที่รูปไม้สีขาวนะครับแล้วก็ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณไปห้องกลุ่มกันทุกที่นะครับนะถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกก็ลองค้นเข้าไปดูว่าเพื่อนกันทุกที่นะครับพิมพ์เข้าไปนะค้นหากลุ่มตรง ตรงรูปแว่นนะค้นหาว่าเพื่อนกันทุกที่ครับแล้วเข้าห้องมานะครับถ้าติดตะข่ายก็ยังไงแต่รูปโปรไฟล์ให้ครบแจ้งชื่อนามในข่ายให้ครบเลยแล้วจะปลดตะข่ายให้ผมจะกด คีย์ ที่รูปใหม่ แล้วก็ส่งเสียงเข้าไปในห้องนะครับทดสอบสัญญาณนะกดครับ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณบสิบหกนะครับ ขออนุญาตทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ วางคีย์ครับ นี่เห็นไหมครับนี่คือกดนี้เลยนี่คือการใช้งานโอเคนี่คือ step หนึ่งนะ step หนึ่งของของตัวที่เลื่อนช่องครับเห็นไหมที่อ่าโอเคที่อะไรไหม
ศูนย์วิทยุพระราม บายแอลเอ็น
เราเลื่อนช่อง
ดีศูนย์หกร่วมกตัญญู
เราเลื่อนช่องครับ
ศูนย์สามคชสีศูนย์ห้าแซด
เลื่อนช่องครับ เลื่อนช่องครับ
ที เค ไทยแลนด์ ศูนย์สี่ อาปาเช่ศูนย์เอราวัณกทม
เลื่อนช่องครับ
ศูนย์วิทยุร่วมด้วย ศูนย์เจ็ด ว ศูนย์จุดสาม ฐานเฉพาะกิจพระรามสอง ศูนย์หนึ่ง เพื่อนกันทุกที่
เห็นไหม ช่องผมถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเลื่อนไปทางซ้ายปัดไปทางซ้ายมันจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับกดตรงกลางก็คือกดคีย์กดขอบด้านล่างก็คือเปลี่ยนสถานะเดี่ยว ไม่ว่างแล้วก็ว่างนะครับอยู่ประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรมากมายอันนี้โอเค คราวนี้เรามาดู ผมจะกดปุ่มตรงกลางเพื่อทำการพักหน้าจอให้มันเล็กลง คือผมจะได้ดูข้อมูลอื่นจาก ไลน์จาก Facebook ได้กดไปปุ่มตรงกลางโทรศัพท์นะบางคนก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการย่อหน้าจอลงมาครับผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์แต่รุ่นมันเหมือนกันหรือเปล่าเป็นการพับหน้าจอหรือย่อหน้าจอลงมาผมกดตรงกลางครับ ปึ้มสถานะมันจะประมาณนี้นะกดตรงกลางครับโอเคกดตรงนี้ ยกค้างๆไว้ครับเลื่อนนะสามารถลากไปได้นะเพื่อเราทำการลากเพื่อจะได้ไม่มาขวางหน้าจอเราโอเคแล้วก็ปล่อยครับโอเคแล้วก็กดเข้าไปดูไลน์ ได้เลยครับนี่เห็นไหมเข้าไปดูไทม์ไลน์เข้าไปทำเข้าไปดูไลน์เข้าไปดูอะไรได้นะเห็นไหม นี่ครับ โอเคผมออกจากไลน์ก่อนนะครับโอเคเข้า Facebook ก็ได้เข้าอะไรก็ได้นะครับโอเคปุ๊บผมจะกด อ่าเปิดเข้ามาใหม่นะครับติ๊ก จิ้มเข้าไปตรงขอบด้านบนนะอย่าไปจิ้มตรงกลางนะจิ้มตรงรูปไม้นี่กดคีย์เลยนะครับเนี่ยเนี่ยปุ๊บแล้วก็มันจะมีสี่เหลี่ยมถ้ากดเข้าไปมันจะกลับมาเป็นหน้าจอเหมือนเดิมนะโอเค นี่คือ step หนึ่งหมดไปเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยนะผมจะกลับไปหน้าห้อง Zello เดิมก่อนกัน นะทุกคนทำได้แล้วนะปุ๊บ ผมจะไปที่กลุ่มครับ คราวนี้ผมจะเปิดเลย เปิดครับ เปิดครับ เปิดครับ
ศิลปินนะแต่แถวที่ผมอยู่ไม่
เปิดครับ
ไม่มีผลนะ
เปิดครับ
หนองแขมศูนย์ศูนย์สี่
พร้อมหนองแขมศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสี่เขต
เปิดครับ มีช่องไหนบ้างที่ผมเปิดบ้างอ่ะเปิดครับ เปิดครับ เปิดครับ
ฝากเลย
อืม
มากเกินก็ไม่ดีเนาะ
ปุ๊บ
น้อยเกินก็ไม่ดี
ผมจะไปที่หน้าโอเค
แต่เราก็
ผมจะเข้าไปที่หน้าห้อง Car โหมดนะ กดเข้าไปครับ
ใช่ครับใช่ครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติเราควบคุมไม่ได้ฮะครับครับประมาณนั้นแหละท่านศิลปินอารามบอยครับ
หัวหมากจากพระรามประเด็น
ครับท่านอารามบอยบอกว่า เมื่อกี้คนใช้รถใช้รถมันจะ
ศูนย์วิทยุพระราม by แอล เอ็น ดี
หัวหมากวัวสองพระรามเปลี่ยน
สิบสามพระรามประเด็น
หัวหมากทราบเปลี่ยน
กรณีกรณีกำลังอาสาสมัครกรณีอาสาสมัคร
ศูนย์สี่อาปาเช่
ครับครับ
ศูนย์วิทยุพระราม by แอล เอ็น ดี
สี่ห้า
กำลังโชคชัยวันสิบแล้วหญิงคลอดออกมาหรือยังหรือแค่เจ็บคอเจ็บท้อง
ศูนย์หนึ่งสามเรื่องว่าสิบที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิต ภายในซอยหลวงแพ่งสิบแปดนำผู้เสียชีวิตร้อยยี่สิบห้าสอนอจระเข้น้อยเป็นเดี๋ยวไปเจอที่สอนอ
เบื้องต้นนะครับ ท้องที่สี่อายุ ยี่สิบเก้า ปีท้องที่สี่ช่วงนี้ปวดท้องครับ น้ำยังไม่เดิน
การปวดท้องน้ำยังไม่เดินแล้วแจ้งว่าเป็นเพียงท้องที่ท้องที่สี่แล้วน่าจะมีประสบการณ์แล้วจากเพิ่มเติมยังไง ข้อมูลภาพถ่ายการช่วยเหลือยังจะส่งให้ด้วยนะเป็น
ครับครับ เดี๋ยวว่าไปทั้งหมดเดี๋ยวส่งให้ในระบบทีเดียวครับผม
สามสิบห้าแปดอะไรศูนย์หกโชคชัยสี่ยี่สิบหนึ่งมิตรภาพศูนย์ศูนย์แปดเป็น
ก็สี่สามสิบห้าหกสองยืนยันในสถานที่เกิดเหตุเป็นสามารถควบคุมเพลิงได้ถูกต้อง
ครับเชิญเลยครับท่านอารัมบอย ไปวัด
ยามานะวสี่เขตใกล้เคียงพนักงานสามสิบแปดจับงูให้หน่อยเป็น
โอเคนะครับนะโอเคผมขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวเสียงมันจะ <laughs> อธิบายไม่ฟังนะครับ นี่ก็คือเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูก็คือ หมายถึงว่าถ้าเรา on ทุกห้องแล้วนะครับ แล้วเราเปิดเป็นระบบ Car โหมดปุ๊บ ห้องไหนพูดมากลุ่มไหนพูดมามันจะวิ่งเข้ามาปุ๊บเป็นสีเขียวแต่ห้องนี้เลิกคุยปุ๊บก็เปลี่ยนมาอีกห้องนึงห้องนี้เลิกคุยก็เปลี่ยนมาอีกห้องนึงเราก็สามารถจะกดคีย์ได้ด้วยนะครับก็ทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันหลักการเดียวกับตัวที่ผมนั่นแต่ครั้งแรกที่ที่ผมอธิบายตอนแรกคือผมไม่เปิดเพราะมันจะมีเสียงกวนเข้ามาเพื่อให้ท่านได้ดูว่าหลักการมันเป็นประมาณไหนนะครับนี่คือเรื่องของการใช้งานปุ่ม Car โหมดนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะปุ่ม Car โหมดถ้า ไม่จำเป็นจริงๆก็ ก็ไม่อยากให้ใช้นะมันก็ดีนะมันก็ดีนะครับมันก็สะดวกดีแล้วเรามันสามารถจะเออไปทำอย่างอื่นได้แต่มันเกิดปัญหาว่าถ้านิ้วเราไวแล้วห้องนั้นเขา ไม่ได้ติดตะข่ายไว้หรือไม่ได้ให้สามารถจะเข้าไปพูดคุยได้บางทีมันกดคีย์ไปเลยนี่คือปัญหา มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็ฝากเพื่อนสมาชิกก็ลองไปใช้งานกันให้ถูก ถูกหน้าที่แล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่แนะนำดีกว่าเพราะบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีเราเราก็ว่าไม่ได้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำเรื่องของปุ่ม Car โหมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับท่องเที่ยวก่อนแก่ระบบลิงก์ต่างๆระบบไมค์ต่อต่างๆหรือระบบ การแนะนำเรื่องของการต่างวิทยุต่างๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ